อ่ะคอจะเป็นยังไง โอ้มันมีกลิ่นอะไรมาขอส่วนบุญด้วย
ครับ
ปลาตาย
มาจากทางนู้นครับ
นะ
เหมือนอะไรเน่านะ
มาจาก
ลมมาทางไหนลมมาจากไหน
ลมมาเลยครับนี่
มันเหมือนกับปลาเน่ากับไม่
นี่จากเนี้ย
ปลาเน่าหรือ
เหมือนกับปลาเน่ากับอะไรนะ
ลมมีทางลมด้วย
ว่า
ไก่เน่าอ่ะ
หมา หมาแมว
โอเค
มีทางลมมาทางนี้ด้วย
อ่าอันนี้เราเอา มืออ้าออกมานี่อ่าไหลซึดๆกัน ยงดิ อ่าจะเป็นยงดิ อ่าเดี๋ยวเราค่อยขยับไปด้านอ่าฟังทรง รีแลกซ์ฟังทรง อ่าอันนี้ก็ว่ายน้ำกัน อืม
มันคือเบียร์ลูกมันเป็นเบียร์
ทุยโหลองทุย
โอ้มันถึงมองตักด้วยเหรอ
อ่าโอเค เสร็จแล้วถ้าต่อไป ไงต่อ อ่ะมือสอดเข้าไปอ่ามือไป
ถึงมองกัดหวยเนอะ
โซโซโซอ่าโซโซจางเสี่ยงสั่งอ่ามือหงายหน้าไม่เสี่ยงสั่งเสี่ยงเสี่ยงเฉียนเมี่ยนเสี่ยงเฉียนเสี่ยงเฉียนอ่าโอเคแล้วก็เอาเอาอะไรนะ อ่ามือขวาเราสอดไปที่
ถอด
ตอดรักแหละ
ใต้รักแร้แล้วก็ฟังทรงฟังทรงรีแลกซ์ฟังทรงไปสบายสบายแล้วก็ยกขึ้นเลยแต่อย่าชิดกันไปนะให้ประมาณนี้แหละกี่องศาสี่สิบห้าองศาสู้สู้ตู้อ่าหนึ่งสองสาม อ่าไม่ดันกลับไป อ่าโอเคเสร็จจากนี้ปั๊บ แล้วก็อะไรนะ ถ้าตัวใหญ่เกินไปเราไม่ไหวแล้วก็ดึง อ่าทำไมต้องหาเก้าอี้หรือว่าหาที่แบบว่า มันอะไรนะ มันไม่ชนพื้นอ่ะถ้าเรามีอะไรพื้นปั๊บมันแขนมันลอยไม่ได้นะเราแขนให้ลอยแล้วก็จับตรง ต้นแขนแล้วก็กระตุกมาแรงๆอึ๊บอ่าหมุนไปทางซ้าย หมุนไปทางขวา อ่าโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วแบก แบกแขนอ่าโซจางเส้นเสีย อ่านี่ก็ให้ อย่าอย่าไปอย่างนี้นะไม่ได้อย่างนี้ดึงมาเดี๋ยวแขนหักข้อศอกหักเพราะเราจับหัวไหล่เราจะดึงเข้าไปข้างหน้าอ่าอ่าให้แบบ อืม เอียงมันสักหน่อยก็ได้อ่า อ่า โอเคถ้ายังไม่ค่อยดีพอ
เอาไว้ใต้เอาไว้ใต้นี้เลย
อ่ากระตุกนี่หน่อยก็ได้ ขยับขึ้นมา อ่าหรือว่าอีกอันหนึ่งเก้าสิบองศา
อืม
อืม อืม อืม หนึ่ง สอง สามอ่าเห็นไหม เสร็จแล้วไงต่อนะข้อศอกมีปัญหา
ดูหน้าเหมือนผู้เป็นผู้ถูกกระทำมากเลย
อืม นะอ่าใช่ ข้อศอกมีปัญหาจับ shake hand ให้หัวนิ้วโป้ตั้งขึ้นเอามือจับไปนี่ อ่าก็กดเช็คจุดชี้สือ อ่านี่ด้วยอ่าสบายฟังทรง แล้วก็เขย่าเขย่าดูเขาเก่งฟังทรงฟังทรงเขย่าเขย่าถ้าเขาเนี่ยแสดงอันนี้ฟังทรงละ รีแลกซ์ละอ่าแต่ถ้ามันซื่อๆแข็งๆนะมันไม่ขยับเนี่ยเราอย่าไปนะเราต้องรอเขาขยับขยับเขย่าหลายๆรอบเขาไม่เก่งปั๊บเขาเผลอแล้วเขาไม่เก่งปั๊บมันก็แค่นี้ อ่านะฟังทรง อ่านี่เขายังไม่เก่งที่เขย่าเนี่ยเราต้องจับจังหวะ อ่าเนี่ยเขาจับจังหวะอ่าโอเคโอเค เสร็จแล้วก็ อีกอันหนึ่ง อ่าฟังทรงเห็นไหมเขาเริ่มเก่งแล้ว อ่านะ
สะดุ้งเลย
อ่า แล้วหมุนอย่างนี้ก็ได้ไหมหมุนให้มัน อีกทีนึงจะเก่งฟังทรง อ่า
อาจารย์เขาฟังไม่รู้เรื่องอาจารย์
อ่าฟังทรงอ่าโอเคเช็คดูอีกทีหนึ่ง อ่า อ่าเบาขึ้นโอเคแล้วก็ข้อมือก็ที่จริงอ่ายกขึ้นยกลงไปซ้ายไปขวาหมุนอ่าต้านนะ ต้านอ่านี่ข้อมือ ต้านอ่าแล้วก็ดึงนิ้วมือดึงนิ้วมือแล้วถ้าอันนี้เราปล่อยลงนั่งลงนี้เลยเราจับแบบนี้เลย อ่าดึง
โอ้
จับคู่เลย
จับคู่มาเลยนะ อันนี้ก็จับเดียว อ่าโอเคตอนนี้มือ
โอ้
กลางมือปีกอ่ะเดี๋ยว
เจ๊ว่าดีมากนะดูถ้าจะสบายนะ
ฟ้าผ่ากันฟังทรง ฟังทรง
ไหล่ข้างนี้รู้สึกยู่แล้ว
แล้วรีแลกซ์ รีแลกซ์เลย
กระตุก
อ่า
โอ้ บาเลย
ฟ้าผ่าโอเค นะซื้อเส้นจือ
ภาพพัง
ออกแรงสู้ สู้กัน อ่า
ถามว่าเอา
有没有力吗？
嗯，有力就是疼。
有力支支撑อ่าออกแรงออกแรงสู้สู้ อ่าอันนี้เดี๋ยวค่อยไปทำที่บ้าน อ่าทำในศาลาฮะแต่在另外一边呢，我们在呃那个在做那边，还是要两边
在那边，在那边吗？
啊，在这边呢，
เอาต่อ
เอาต่อโอเค อ่าแต่มาว่าจะเอาข้างเดียวพอแล้วไก่ก็ว่าเนี่ยไม่เอาแล้วเอาสองข้างเลย อืม
舒服吗？
舒服吗？
疼。
疼疼
ของหนู
อ่าโอเค เสร็จแล้วไงต่อ ยกขึ้น อืมเนี่ย
อืม
อืมยกขึ้น
อืม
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 โอเคไม่ได้ก็ตก อ่า
ก็เราโดนน้ำเมื่อวานอะรู้แล้ว
อ่า อ่าโอเคแล้วก็แบก อ่า这个伸直伸直啊，伸直稍微手掌呃手掌向下，嗯，OK，
อืม
อ่า โอเคเสร็จแล้วก็ยกขึ้นอ่ะจด直直
ท่านี่ก็
嗯，โอเค四十五度，嗯嗯，一、二、三，อ่า สบาย โอเคสบาย放松放松放松 relax 放松อ่าอ่า放松这是放松อ่าอันนี้ 放松อ่า อ่าเดี๋ยวขึ้น 放松放松อึ๊บ 放松
โอ้ฟาดอะ
อ่า อ่าเสร็จแล้ว
ถ้าใส่ฟันปลอมนี่กระเด็นเลย
อ่าโอเค来手着用力อ่าโอเคโยมไปรีบมา
โยลิ
换这边อ่าโอเค
เอ้
เอาเลยเอาท่าไหนอีก อ่ะเอาเลย
เอา